โรงแรมที่เรามาพักคืนแรก บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศโดยรอบ นี่ก็เป็นร้านมินิมาร์ท ข้างๆโรงแรม
ใช่ ใช่ ไม่ใช่ แตงกวาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แตงกวาใช่ แตงกวาใช่นี่ไงใช่เลย เห็นไหม ไม่ใช่นี่นี่เขาต้องเขียนภาษาจีนข้างล่างข้างบน ต้องถามเจ้าของร้าน
ขนม
อันนี้มันพวกเลต่างๆนะ
แปลกๆไม่น่าใช่
นี่ไงในนู้นอ่ะ
เออไข่ต้มเหรอ
อืมน่าจะเป็นไข่ต้ม
ไอ้นี่อะไร ไส้กรอกหรือเปล่า มั่วไปเรื่อยเรา เดี๋ยวพวกนี้เรารู้แล้ว พรุ่งนี้เรามาตอนเย็นแล้วก็มาซื้อดูสิ
เออซื้อเข้าไปในนี่แล้วก็
เดี๋ยวจะไปซื้อไปกินบนรถไหมล่ะ
เขาบอกไม่มี
อาหารมีอะไรให้กินเดี๋ยวเราดูสิ โอ้ปลาทอดโก อันนี้ข้าวโพด อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้เป็นเห็ดชนิดหนึ่ง ของกินแปลกๆ อ่า ดูไปเรื่อย อันนี้ อันนี้กิมจิ กิมจิอะไรไม่รู้ โอ้ อันนี้ข้าว นี่เป็นเส้นๆ นูดเดิล อันนี้ถั่วงอก เออ อันนี้น่ากิน อันนี้น่ากิน อันนี้ อันนี้เต้าหู้ อันนี้หัวไชเท้า อันนี้น่าจะเป็น เป็ดหรืออะไรไม่รู้เป็นเนื้อสัตว์ ไส้กรอก นี่ขนมปัง นี่สลัด น่ากินนะสลัด อืมสลัด โอ้มะเขือเทศ นี่ส้ม นี่ยำเห็ดหูหนู
ได้แค่นี้แหละ ไข่ต้มไข่ต้มก็ไม่มีนะ
อันนี้หัวไชเท้า
เขาจะมี ตำรวจอ่ะมีตำรวจขึ้นมาตรวจเช็คว่ามีใครที่ไม่รัดเข็มขัดไหมนะครับแล้วท่านไปสังเกตเลยนะครับรถเนี่ยนะ แต่ละคันเนี่ยนะครับข้างหน้านี่เห็นไหมครับก็จะมีกล้องเนาะเออนะครับมีหลายอันนะครับ
มีอะไรนะ
นะครับผมนะ
กล้อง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 
กล้องอะว่ามีกุ้ง
ใช่มีกล้องนะครับผมนะอ่าเข้าใจความหมายก็พอนะนะครับผมนะ อ่าก็จะมีหลายอันนะครับนะครับบางอันเนี่ยนะครับก็คือเอ่อมีคนตำรวจนะครับนั่งดูอยู่ในนะครับออฟฟิศหรือว่าเจ้าของเอ่อรถทัวร์นะครับดูว่านะครับผมมีใครที่ไม่รัดเข็มขัดไหมนะครับยิ่งเฉพาะถ้าเจอตำรวจขึ้นมาตรวจเช็คดูนะครับตรวจเช็คในเอ่อ จี พี เอส ตรวจเช็คในกล้องนะครับผมถ้าใครที่ไม่รัดเข็มขัดเขาจะมาหาใครครับทุกท่านครับ มาหา
ไกด์
คงกับรถ
คนขับ
เอาเหรอ
มาหาคนขับ คนขับก็จะมาหาเซาหลิงเพราะคนขับเขาพูดไทยไม่ได้เขาจะมาหาเซาหาเซาหลิงแล้วเซาหลิงก็จะมาหาคนพี่อ่าคนพี่ที่ไม่ได้รัดเข็มขัด นะครับแล้วนะครับทุกท่านครับถ้ามีคนยังไม่รัดเข็มขัดคนขับก็จะถูกปรับคะแนนสองคะแนนแล้วถูกปรับเงินไปสองร้อยหยวนถึงห้าร้อยหยวน
หิมะตกนี่มันยังละลายไม่หมดนี่ นั่น อืม
ไปพี่เหมียวไปยืนจะถ่ายให้ ลุกขึ้นเดินไปข้างบน ต่อไป
คนนี้เหรอ ไม่ใช่นี่นี่ไกด์เราใช่ไหม
ใช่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  โอ้ย
แล้วแล้วจะไปอะไรนะนั่นอะไรนะ
หาบิน
อาวิ่ง
<laughs> อ่ะคิดจะว่าหากินนั่นแล้วก่อน หาบิน
โอ้ทำไมจมูกไม่ติดอ่ะ
ไอตัวที่ออกมันตัวหมาไปไง
นี่ มันเดินไม่ให้ไปไอ้นี่นะไอ้กัดกัดอ่ะ
กับกับเดินลำบากกว่านี้อีก
เออแต่อันนี้
เออ
อ่ะระวังเรื่องนะครับบอกนะตรงนี้มี
เดินง่ายกว่า ระวังลื่น เดินตามกันไปเรื่อย
เหมือนกัดกัด
ๆเด็ก
สอบทดสอบสมรรถภาพด้วยแล้วเนี่ย
เด็กๆเขา มาเที่ยวเหมือนกัน
เด็กในหมู่บ้านเขามั้ง
เด็กในหมู่บ้านนะ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
เจ็บจมูก ใช่ เดินเดินหมูเลยเด็ก
ระวังลื่นนะ หินมัน หินมันลื่นๆ
นี่ต้องก้มมองอยู่นะพี่
นี่มันเหมือนเขากัดกัดของเวียดนาม
คล้ายๆแต่ว่ามันของเขามันมันไอ้นี่มันจะดีกว่า
ดีกว่านะ นี่ก็ขายผลไม้
เป็นเชียเชีย
เอ๊ะทำไมเขาปิดกันเยอะอ่ะ
บ้านเขายังทำไมไปบ้านเขาปิดกันอ่ะ
เขาไม่เปิดกันเหรอ
สลิน ทำไมบ้านเขายังไม่ตื่นกันอ่ะ
เขาออกไปทำงานแล้วไง
อ๋อ
อ๋อ
คิดว่าเราก็ยังยังไม่ตื่น ก็ไปทำงานกันแล้ว
นี่เห็นฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมูลมควันนะครับ
อ๋อหมูหลบควัน
ไหนไหนไหนเข้าไปดูดิ
เออใช่ครับ ที่เขามาทำแบบนี้แล้วก็เก็บได้นานมากนะครับผมเก็บได้
โอ้นี่หมูลมควัน
หลายสิบปีร้อยปีก็เก็บได้เลยครับ
หมูหลบควัน
นะเก็บยิ่งนานก็อย่ายิ่งดีนะ หมูลมควัน ที่เขาจะเอามาเอามาหั่นเป็นชิ้นๆๆนะครับผมนะชิ้นบางๆนะครับ
ไม่ใช่เนื้อจามจุรีจามจามอะไรไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ เอามาเอ่อ นะครับผัดกับพริกนะครับผมนะอร่อยมาก
อ๋อ
สาลี่เป็นสาลี่ชนิดหนึ่ง
อ๋อสาลี่
อย่าหิ้ว
เติมเป็นบ้านของเขาเอง
ไม่แล้วแล้วทำไม
ไม่แล้วทำไมเขาไม่เปิดอ่ะ
ปิดอีก
เขาไปทำงาน
เขา อย่างก็คือตอนนี้เข้ามาเอ่อ low season แล้ว
อ๋อ
เอ่อ low season แล้วก็สองก็คือใกล้
อ๋อ
โอ้หอยหอย
ทำตรุษจีนแล้ว ใกล้ทำตรุษจีนแล้ว
อ๋อ
นะครับเออใช่ครับผมที่เขาไม่
มีหอยด้วยเออหอยอะไรเนาะเนี่ยนะ
มาต้อนรับเอ่อมาทำอย่างอื่นนะครับไปต้อนรับตรุษจีน แล้วก็บางคนที่เขาบอกเขาไปทำงานที่ข้างนอกเขาจะไม่กลับมา
อ๋อ ไม่เหมือนปิดอีกที
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
ตากแดดอ่ะ
หัวไชเท้า
เออหัวใจเช้าเหรอ
เอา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 มาดอง
มาเข้าห้องน้ำ
ถ่ายรูปให้พี่หน่อยพี่จะเอาตรงนี้ลงเต็มเลย
เอาไปเข้าไป เข้าไป เข้าไปเลย
หายัง
ถ่ายอยู่แล้ว
ตรงนี้ก็สวยเนี่ย
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปก่อนนะครับพี่ทุกคนนะสามารถขึ้นไปถ่ายรูปที่ข้างบนเวทีข้างบนได้ครับ ขึ้นไปถ่ายรูปได้ครับผมนะขึ้นไปถ่ายรูปที่เวทีเลย ขึ้นได้ขึ้นได้ครับเออถ่ายรูปหมู่นะครับผมได้ครับเรามาถ่ายรูปหมู่กันสักครู่ อ่ามาวันที่สองเราต้องถ่ายเก็บรูปรูปหมู่ก่อน จะฉลองเขาต้องมาเอ่อร่วมมวยเอ่อร่วมรวมรวมตัวอยู่ที่แถวนี้ แล้วมาเต้นรำกันมาฉลองกันนะครับ
อืม
เจ็ดสองพันปี
อย่านะ อย่าชวน
ที่นี่สองพันคือสองพัน
อย่าชวนนะ
ตั้งแต่ในสมัยราชวงศ์ฮั่นครับ อ่าใช่ครับสองพันกว่าปีแล้ว
สองพันปีโอ้
สมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับแต่ว่าสมัยก่อนที่เอ่อเขาอาศัยอยู่ที่บริเวณแถวเนี้ยนะครับ เอ่อหมู่บ้านเนี่ยนะครับมันเล็กๆไม่กี่บ้านเอง นะครับ อ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเนาะ
เดี๋ยวมันเอียงไปหน่อย
เดี๋ยวไฮไลท์ไฮไลท์คือน้ำตกแถวนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้ว
โอเค